มีผัวฝรั่งแล้วหยิ่งเดี๋ยวนี้ จะรู้ไหม ฉันไม่ได้หยิ่ง แต่โดยปกติแล้วอ่ะฉันก็ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว อืม แล้วการที่ฉันจะคุยกับใครสักคนอ่ะนะ ฉันเชื่อเซนส์ตัวเอง ว่าคนเนี้ยคุยได้คนเนี้ยคุยไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนบางคนที่ฉันไม่คุยด้วยอ่ะ เพราะเซนส์ฉันมันบอกว่า คนเนี้ย ไม่น่าคุยด้วยฉันก็เลยไม่คุยด้วย อืม แล้วเขามาว่าฉันหยิ่ง อืม ฉันก็ไม่ได้แคร์สื่อหรอกนะ และอีกอย่างไอ้คนที่บอกว่ามีผัวฝรั่งแล้วต้องรวย ไปเอาตรรกะนี้มาจากไหนก่อน ฝรั่งก็คนจ้ะ อืมเขาก็มีคนฐานะธรรมดา ฐานะปานกลางฐานะรวยแต่พอดีเราไม่ได้คนที่เป็นมหาเศรษฐีมาทำผัวไม่ได้ฝรั่งมหาเศรษฐีไง อืมแต่เราก็ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องมาอธิบายให้คนทั้งโลกฟัง อืมใครจะคิดยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเรานะ แต่ฝากถึงคนที่ ว่าคนนู้นคนนี้หยิ่งเวลาที่เขาไม่คุยกับตัวเองนะ กลับไปดูตัวเองนิดนึง ว่าคำพูดคำจานะมันน่าคุยด้วยไหม ไปถามเรื่องส่วนตัวเขาเยอะไปหรือเปล่า สนิทกันขนาดไหน อืมนะ พิจารณาตัวเองบ้าง